สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมากันที่บ้านลุงหยีคนเลี้ยงสุนัขนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ซอยสาราธรรมศพสามสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในนะคะ เพราะว่าน้องหมาเนี่ยมีมากกว่าถึงสองร้อยชีวิตค่ะ ตามกันเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็ทางไปบ้านลุงหยีนะคะ จะต้องหาที่จอดรถนะคะ บริเวณริมถนนนะคะ จะค่อนข้างจอดยากนิดนึง ถ้าใครจะมาร่วมบริจาคนะคะ เพราะว่าทางเข้าบ้านลุงหยีก็จะเป็นทางเล็กๆ ระหว่างคลองแค่นี้นะคะ นี่นะคะทางไปบ้านลุงหยีนะคะ เราก็ต้องข้ามทางรถไฟไปนะคะ รถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะลุงหยีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะเออน้องที่นี่มีจำนวนทั้งหมดกี่ตัวคะ
ถ้าหมามีประมาณสองร้อยห้าสิบตัวครับ
ค่ะ
มีแมวก็ประมาณเกือบสามร้อยเนี่ย
โอ้โห เยอะมากอย่างนี้แล้วแล้วน้องๆมาจากไหนบ้างคะ
ผมไม่ได้รับจ้างเลี้ยงหรือคนมาฝากเลี้ยงหรอกเขามาทิ้งปากซอยธรรมศพสามสิบสี่เพราะที่บ้านอยู่ตรงนั้นมายี่สิบปี
ค่ะ ค่ะ และที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของลุงเองใช่ไหมคะ
อ๋อที่นี่ที่ของผมเองแม่ให้ไว้จำนวนสี่ไร่
อืม
ที่เลี้ยงอยู่ในที่ของเราเอง
ค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อเดือนนี่เยอะไหมคะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมรับเงินคันคันนี้นะรวมแล้วสองหมื่นแปดก็มาเลี้ยงแล้วก็มันไม่พอหรอกเพราะไว้ใช้วันหนึ่งประมาณพันหกพันเจ็ด
ค่ะ ลุงหยีดูคนเดียวเหรอคะ หรือว่ามีคนช่วย
ผมเลี้ยงคนเดียวครับเพราะว่าถ้าคนมาช่วยต้องจ้างเขาสามสี่ร้อยผมไม่มีตังค์ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งทุกวันไม่เคยได้พัก
ลุงทำแล้วนี่คือ ลุงลุงได้อะไรไหมมีแต่เหนื่อยกับเหนื่อยใช่ไหม
มันไม่ได้ครับมีแต่หมดไปได้คือความสุขให้เขากินอิ่มนอนหลับแต่ความทุกข์ก็คือเราไม่มีจะให้เขากินหรือเจ็บป่วยก็ป่วยไม่ได้หรือว่าบางทีนอนนอนอยู่ดึกดื่นคนโทรมาหมาตรงนั้นแมวตรงนี้รถชนเราช่วยเขาไม่ได้แต่เราก็มีแต่ความทุกข์ที่มันจำนวนมันเพิ่มเพราะที่อื่นเขาไม่มีใครเขารับ
ค่ะ
ไม่มีใครเขารับหรอกจนชาวบ้านแถวนี้ก็บอกอย่าไปเก็บมันมาเอาเงินเก็บไว้เที่ยวไว้อะไรลูกเมียถึงได้รับไม่ได้ถึงต้องอยู่คนเดียวทำคนเดียว
อ๋อลุงหยีก็เลยอยู่คนเดียว แล้วอย่างน้องหมาถ้าป่วยเนี่ยลุงพาไปโรงพยาบาลไงคะ
ถ้าป่วยไม่ได้พาแล้วครับเพราะว่าไม่เคยป่วยไม่มีเห็บหมัดแล้วก็ไม่ได้กินเค็ม
ค่ะอ๋อ
อ่ะ
ก็คือว่าส่วนมากหมาที่นี่แข็งแรงดี
ไม่ป่วย
ก็คือไม่ป่วยเลย
ไม่ป่วย ไม่ป่วยครับ
ลุงหยีมีเพจ Facebook ใช่ไหมคะ ที่มีคนทำให้หนูหนูเห็นอยู่
ใช่ลุงหยีคนเลี้ยงสุนัข
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเลขบัญชีของของลุง
ถ้าเป็น เลขบัญชีธนาคารทหารไทย
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะแปะเลขบัญชีนะไว้ตอนข้างหลังนะคะค่ะ
อ่า ถ้าบัญชีอื่นไม่
แล้ววันนี้นะคะ หนูก็นำข้าวมาให้ลุงหยีเจ็ดกระสอบนะคะ
ครับ
มาให้น้องหมาแล้วก็เงินนิดๆหน่อยๆนะคะว่าให้ลุงไว้ซื้ออาหาร
ไก่ ของคนไม่เท่าไหร่
อาหารกระสอบให้น้องๆค่ะนี่นะคะก็ขอให้ลุงหยีนะคะทำความดีต่อไปนะคะหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ผมขอบพระคุณทุกคนนะครับ ทั้งคนที่บริจาคและร่วมบริจาคมาครับให้มีความสุขความเจริญคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับแต่คนที่คิดเอาหมาแมวมาทิ้งอย่าไปทิ้งมาเลยครับคิดว่าเป็นคนในครอบครัวนะครับอย่ามาทิ้งเลยครับสงสารเขาเถอะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะที่ได้นำข้าวเจ็ดกระสอบนะคะแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งนะคะมามอบให้กับลุงหยีนะคะคนเลี้ยงหมาถ้าเพื่อนคนไหนนะคะสนใจที่อยากจะมาร่วมบริจาคหรืออยากจะมาหาน้องหมาที่นี่นะคะคือซอยสาราธรรมศพสามสิบสี่ใช่ไหมคะลุงหยี
ใช่ครับ
ค่ะก็คือจอดรถได้ริมริมถนนเลยแล้วก็โทรหาลุงหยีได้เดี๋ยวลูกตาลจะแปะเพจลุงหยีไว้ให้ในเพจของลูกตาลด้วยนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะลุงอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ
ถนนเลยครับ อยู่ทุกวันครับ
อยู่ทุกวันนะคะ
ช่วงนี้ลำบากมาก
ช่วยกันเข้ามาบริจาคเยอะๆนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ